วันนี้มาตลาดนัดกันอีกแล้วมาเจอกับร้านคุณกิ๊กอีกแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้
ดอกไม้กำค่ะ
มา ไม้เยอะไม้เยอะวันนี้
เยอะค่ะ แต่ยังไม่ค่อยบาน
อ่า อ่าไม้กำก็สวยๆยี่สิบบาทเอง
ค่ะ อย่างนี้ยี่สิบห้าค่ะมอคคาร่า
อ่าแต่ถ้าเป็นไอ้ตระกูลม็อกนะก็จะยี่สิบห้าบาทนะสีสวยๆ
ค่ะ อันนี้เป็นแคทลียาค่ะร้อยห้าสิบบาทนี่น่ารักค่ะ
นี่ อ่า ร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยนี่ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้ดอกแดงๆน่ารักจ้ะ
เป็นไวน็อตค่ะ เป็นเบอร์ใหม่กีบจะหนากว่าเบอร์เก่าค่ะ
อืม โอ้โห why not สวยมากฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เป็นกำมะโตรุ่น
นะ
พันแคะค่ะสองร้อยบาทใหญ่มาก
ไหน กามาตัว
ต้องไปถ่ายกระถางค่ะ พันแคะค่ะ
อืมตัวนี้เท่าไหร่นะ
สองร้อยค่ะไซส์นี้
สองร้อย ไอชุดที่อยู่ในตะกร้านี่ก็ร้อยห้าสิบใช่ไหม
เอ่ออันนี้จะเป็นต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะที่ติดดอก
ฮะ เจ็ดสิบบาท
จ้า
โอ้โหเนี่ยพี่น้องเจ็ดสิบบาทเนี่ยดอกสวยๆ
เป็นไม้นิ้วนะคะ ติดดอก
อ่านี่ฮะไม้นิ้วสวยๆเลย นี่ฮะ
ใส่สองสองด่าง
ดูดอกฮะ ดอกเดียวเจ็ดสิบบาทเนี่ยก็สุดยอดแล้วเนี่ยฮะสีชมพู
เจ็ดสิบห้าบาท
ตัวนี้ออกโทนสีส้มฮะเนี่ยสวยงามมากเลย เนี่ยเนี่ยนี่ติดดอกสอง
เขาเรียกลูก Amazing ค่ะตัวนั้น
อืมสวยๆเลย
ค่ะเขาจะเป็นนิ้วและออกดอกค่ะจริงถ้าโดยปกติที่สวนเขาจะถ่ายกระถางแต่พอดีเขาไม่มีเวลาจ้ะ
เนี่ยฮะ อืม อืมเป็น ไม้นิ้ว
ใช่ออกถ้วยนิ้ว
อ่าแบบไหนแบบ
เดี๋ยวนะคะ
เออเอาตัวนั้นก็ได้นะ
ค่ะ มันจะเป็นนิ้วประมาณนี้ค่ะ
นี่
อันนี้ก็ติดดอก
โอ้มันไม้นิ้วเจ็ดสิบบาทนี่เหรอ
ค่ะ
อุ้ยพี่น้อง ใหญ่เลยนะเนี่ยเนี่ยนี่ก็ใหญ่เลย ไม่ใช่ไม่ใช่นิ้วอย่างที่คิดนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้สองช่อเลยเนี่ย เจ็ดสิบบาทเนี่ยถือว่าคุ้มเลยดอกโอ้โหดอกสวยด้วย นี่ฮะ
แป๊บนึงนะคะ ขายดอกไม้ไหว้พระ
นี่ โอ้โหนี่ขายเจ็ดสิบบาท
ใช่ค่ะ
ขายได้อย่างไร
อันนี้ก็เจ็ดสิบบาทค่ะอันนี้เป็นลูกลูก
อือหือ
Amazing จริงๆเขาต้องขายกระถางแล้วทั้งคู่
โอ้ ใครใครอยากได้เนี่ยต้องรีบเนี่ย ไลน์มาจองเลยว่า <laughs> เอ้าเหรอ
มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
โอ้ยไม่ทันแล้วนะเขาใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอืม
จ้าอันนี้เดี๋ยวต้องไปส่งค่ะ
อ๋อไม่ทันแล้ว
มีลูกค้าค่ะ
อ่ะมาทางนี้ดูฮะนี่
อันนี้เป็นหวายนะคะ ชื่อซันเดย์
หวายซันเดย์
ใช่สวยมากค่ะกระเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหดอกมัน
สามร้อยห้าสิบรวมกระเช้าเดี๋ยวมีลวดแขวนให้นะคะ
สามร้อยห้าสิบ อืม
อันนี้จะต้นละแปดสิบสี่ต้น แล้วก็เช้าห้าสิบบาทค่ะ
อ่า อืม
ชุดนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าปกติถ้านั้นก็สามร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมลดอีก
ใช่แต่อันนี้คือมันได้ส่วนลดแปดสิบสองต้นร้อยห้าสิบ
อ่าอ่าอ่าเนี่ยฮะ
เป็นเซ็ตเขาค่ะ
เนี่ยฮะโอ้โหตัวนี้นี่ดอกสวยมากเลย
สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้หอมด้วย ออเรนจ์กายค่ะกระเช้าใหญ่เตะกระถางใหญ่นี่สามร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
อ่าสวย อือหือ อ่าสามร้อยห้าสิบ
อันนี้จะมีไซส์ย่อมลงมาหน่อยจะสองร้อยแปดสิบ
อืม
ร้อยเดียวค่ะ
เนี่ยฮะสวยจริงๆฮะเนี่ย
เดี๋ยวมานี่
สามร้อยห้าสิบ
เก็บไว้ก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเอา จ้ะเดี๋ยวให้ค่ะเป็นมะลิ ฉัตรพิกุลค่ะ ดอกเขาจะยิบยิบอย่างนี้หอมด้วยออกดอกทั้งปี
อ่าดอกเล็กๆยิบยิบหอมนะอืม
อันนี้กอใหญ่นะคะ จะอยู่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ไซส์นี้ร้อยห้าสิบ
อ่า ถือว่าดอกแปลกนะดอกนี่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 เดี๋ยวนะใครไม่เคยเห็นเนี่ยน้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
อ่า แต่อัน ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะกอเท่าไหร่
หอมมาก ร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
แต่อันเนี้ยมันจะเป็นฉัตรถอดทรงซ้อนเหมือนดอกบัวค่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยรุ่นแปดสิบบาทค่ะ
อ่าแปดสิบบาท
แต่ไม่มีไซส์เล็กของอันนี้นะคะ ลูกค้าจัดไปแล้ว
โอ้ พริกก็มา
อันนี้พริกขี้หนูสวนต้นใหญ่ๆขนาดนี้ค่ะแปดสิบบาทค่ะ
อืม แปดสิบบาทปลูกได้กินเลยนะฮะเนี่ย
ปลูกพร้อมได้กินเลย
เนี่ย
สะระแหน่ค่ะแปดสิบบาท
อ้าวผักสวนครัวก็มาครับวันนี้
เห็นว่าใหญ่และสวยค่ะ
อืม
แปดสิบบาทค่ะ
ซานาดูเท่าไหร่นะ
ซานาดูร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ อ่า
อันนี้ชวนชม
อืม
สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะฮะดูดอกฮะดอกสวย
อันนี้ใหญ่มาก นี่
เนี่ย
เขามีชื่อด้วยนะคะ
อ่าฮะ
เอ่อมณีเนตรค่ะ
ม มณีเนตรนะ
สวยมากค่ะ
นี่นี่ เป็นโอ้โหตัวนี้สีออกม่วงดำเลย
สีม่วงค่ะ อันนี้จะร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ
วันนี้สวนเขาบอกลืมถ่ายกระถาง อันนี้ม่วงไต้หวันค่ะ
อืม ม่วงไต้หวัน
หัวใหญ่มาก
เนี่ย เนี่ย
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบเหมือนกัน กวักซับค่ะ
อืม
อันนี้ไม้มงคลค่ะ
กวักซับอืม
ชื่อเขา
เนี่ยเข็มเท่าไหร่นะ
เข็มหนึ่งร้อยบาทค่ะลูกค้าจัดไปแล้วค่ะเมื่อกี้
หนึ่งร้อยบาทโอ้โห อ๋อเมื่อกี้เอาไปแล้วเรียบร้อย
จ้ะ อันนี้มะนาวค่ะ เลมอนสองร้อยห้าสิบกิ่งตอนืมีลูกแล้วนะคะไปเลยเลย
อ ม อ่านี่ฮะ คุณร้านคุณกิ๊กมีหลายอย่างเพราะมีลูกค้าสั่งก็ต้องเก็บแล้ว <laughs> เดี๋ยวคนมาทัก
อันนี้เป็นพวกไหวแคระค่ะ จะแปดสิบสองต้นร้อยห้าสิบเนี่ยค่ะ
อ่า
เลือกได้
อืมนี่ฮะ
อันนี้เป็นลูกยาย่าค่ะ ไม้เมล็ด
อ่าลูกยาย่า
สวยทุกสีแจ่มๆทั้งนั้นค่ะ
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย
เนี่ยอันนี้จะแบบสามป่าค่ะยาย่ากลายแปดสิบค่ะ
เท่าไหร่นะ แปดสิบสองกระถางร้อยห้าสิบอืม
เนี่ยค่ะ สีสันสวยมาก
อืมเนี่ยฮะ
เป็นลูกของยาย่าค่ะ ไม้เมล็ด
อืม
เพิ่งออกมาใหม่ค่ะ ผสมมาใหม่
นี่ครับกอใหญ่ๆนะไม่ใช่กอเล็กนะเนี่ย
เนี่ยอันนี้ปากแปลกๆค่ะแต่ละต้นมันจะไม่ซ้ำเลย
นี่
อันนี้จะแบบไม่มีปาก
อ่า
เป็นเมื่อก่อนเป็นไม้ไต้หวันค่ะตัวนี้
อืม อ่า มีคำว่าปากนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าปากนี่คือนี่ดอกมันแบนอย่างนี้เลย
อ่า คือเขาไม่มีปากแบบนี้ค่ะ
เนี่ยปาก นี่ปากก็จะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าปากเขาเนี่ย
อ่า นี่ สีสันสวยๆ
อืม
รุ่นนี้นะคะ จนถึงถาดตรงนี้คือราคาแปดสิบสองต้นร้อยห้าสิบ
แปดสิบ อืม
สวยๆค่ะ
โอ้โห
ชุดนี้จะหนึ่งร้อยบาทมีวันนี้มีมาน้อยค่ะที่ตั้งบนโต๊ะ
เนี่ยสวยงาม อันนี้เป็นหวายแคทใช่ไหม
ค่ะเอ่ออันนี้เอ่อเอ่ออันนี้ค่ะหวายดอกแคทคือสโนไวท์
หวาย หวายดอก ดอกแคทป่ะ อ่า อืม
อันนี้จะเป็นพวกเอ่อลูกหมีค่ะ
อืม
อ่า
สวยๆทั้งนั้นเลย
เขาจะเป็นไม้เมล็ดค่ะเนี่ยเนี่ยพ่อแม่เดียวกันเนี่ยจะสีสันแตกต่างนิดนึงค่ะซันเดย์นี่คือต้นแปดสิบมีขายค่ะ
อ่า อ่าเนี่ยฮะ อ่าแปดสิบมีขายเมื่อกี้รวมกระถางสามร้อยห้าสิบอ่าก็มีฮะ
ใช่ สี่ต้นค่ะ อันนี้เป็นตระกูลเอื้องสายค่ะ
อ่ะ
วันนี้
อ๋อเอื้องสายมาแล้วนี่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 
มาแล้วค่ะแต่ยังไม่บานค่ะ
ยังไม่บาน
ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ
นะ
ดอกใหญ่
อ๋ออ๋อดอกม่วงดอกแบบนี้อ่ะ
อ่า จะสีเข้มดอกใหญ่มากเลย
ก็ อ่า
เพียบเลยค่ะ อันนี้สองร้อยบาทเองนะคะ
แต่ตระกูลพวกสายน้ำผึ้งอะไรประมาณนั้นอ่ะ
สายหลวงค่ะสายหลวงสายโอโน่
สายหลวงอ๋อนี่อ๋อสายหลวงอ๋อสายหลวงอ่ะอืม
พันธุ์ผสมหมดแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ผสมหมด
เนี่ย ใช่ แล้วดอกเขาจะใหญ่ค่ะนี่
อ่าเนี่ยดอกใหญ่เลยนะ
แต่สีสันนี่คือพลิกแพลงได้เพราะยังเป็นยังมีลูกเล่นของเขาแต่ละต้นบานมาไม่เหมือนกันค่ะ
อ่า ใช่เพราะว่ามาพวกนี้เป็นลูกผสมว่างั้นเถอะแล้วแต่จะได้อันนี้เท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ เนี่ยดอก สองร้อยบาทเองค่ะเนี่ย
สองร้อยอือหือ
เนี่ยเต็มเลยค่ะ ตะเกียงนี่แยกได้หมดเลย
โอ้โห เนี่ยเนี่ยนี่สวยๆทั้งนั้นเลยใครสนใจก็
ยังไม่บานนะคะ
รีบมาฮะรีบมาจัดนะ
เนี่ยอันนี้ไว้หอมค่ะอโลวาน่าอันนี้จะร้อยห้าสิบบาท
นะ หวายหอม ร้อยห้าสิบบาท
ต้นใหม่ๆนะคะต้นใหม่ๆทั้งนั้นเลย
อืมเนี่ย
ยังมีดอกให้อีกเยอะเลย
ร้านกุ๊กกิ๊กมีอะไรเด็ดๆมาวันนี้อ่ะ
วันนี้มีมาสองต้นเองค่ะ
อ่ะมาทางนี้
อ่ะ อันนี้เป็นอุดรซันชายค่ะ ตัวนี้จะอยู่ร้อยยี่สิบบาทหอมมาก
อืม รอยหอมเนี่ยไม้หอม
ไปเกาะตรงไหนก็ได้นี่
อ่าเพราะพวกนี้เป็นรากอากาศไง
เรียก ใช่ค่ะแล้วหอมมาก
อ่าแขวน แดดไหมแดดแดดจัดป่ะ
เออแดดได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะเพราะตัวเนี้ย
อืมก็
แปดสิบเจ็ดได้เจ็ดสิบใช่ค่ะ
อ่าหกสิบแปดสิบได้พวกเนี้ยนะ
อันนี้ก็จะเป็นตระกูลอยู่แวนด้าหรือเขาเรียกแวนด้าใบร่อง อันนี้ร้อยยี่สิบบาท
อืมใบร่องนี่คำว่าใบร่องคือเนี่ยเนี่ยใบเขาจะเป็นร่องแบบนี้นะเนี่ย
จ้ะและอันนี้สามารถไปเกาะเสารั้วอะไรตากแดดได้ค่ะ
อ่า
เนี่ยอันนี้มีมีลูกเพียบเลย
เนี่ยฮะ สวยๆ อันนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบค่ะราคาเดียวกันกับอุดรค่ะ
ร้อยยี่สิบ อืมนะ
มาอันนี้อ่ะแปลกๆนะคะ อันนี้หวายดอกแคท
อ่าหวายดอกแคทโอ้โหสีเขียว
อันนี้จะร้อยห้าสิบบาทนะคะ
เขียวเหมือนพวกเลมอน <laughs> มะนาว
คือของแปลกๆเนี่ยเขาจะมีกลายเขากลายอ่า
เออเออเออใบบิดนะ กีบบิดกีบบิดสีสวย
จ้ะ อ่า อันนี้เขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะไม่เหมือนกันเลยสักต้นหนึ่ง
เนี่ย อืมอืม
อันนี้
เนี่ยแหละข้อ ข้อดีของการอ่าเพาะพวกเนี้ยนะ
มันจะมีความกลายอันนี้ก็อีกแบบ
ผสมเนี่ยมันก็จะ มันจะกลายเป็นน่ารักไปอีกแบบ
แต่ตัวนี้จะแค่ร้อยยี่สิบ ตัวนี้จะมีออกมาเยอะกว่าไอ้กลายตัวนี้จะแปลกกว่า
อืม อืม อ่า
อันนี้จะร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบตัวนี้ร้อย
ตัวนี้จะร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทอืม
มีมาสองต้นเองค่ะ ตัวร้อยห้าสิบ
ตัวนั้นโดนจัดแล้วใช่ไหมนะไอ
เอ่อ ต้นใหญ่ยังค่ะลูกค้าบอกเดี๋ยวขอดู
อ๋อยัง ยังไม่เอาออก
เอาอะไรดีคะ
อ่ะ
อันนี้มันเป็นแบบนี้เดี๋ยว อันนี้จะสี่ร้อยค่ะลูกค้าขอดู
โอ้สี่ร้อยสี่ร้อยอ่ะ
มันเป็นสองต้นรวมกันค่ะ
อืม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 นี่ฮะ ข้างบนก็ยังมีเฟิร์นอีกนะ
นี่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
นี่ นี่โอ้โหนี่นี่นี่
โอ้ อลังการค่ะ อันนี้ใหญ่ดอกจะใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้ค่ะ
สี่ร้อยสี่ร้อยนะโอ้
ใช่ค่ะ
อ้าวมาแล้ว
อันนี้อันนี้มีลูกค้าจัดแล้วค่ะแต่นี่คือเหลืองจันลำไย
ลำไย
อันนี้ดอกยังไม่สมบูรณ์นะคะ
อืม
เขาจะใหญ่กว่านี้อีก
โอ้โหดอกใหญ่มากเลยเนี่ย
อ่า
ดูฮะนี่นี่
จริงๆเขาใหญ่สวยกว่านี้ค่ะ
ปกติเราไม่ค่อยเจอดอกใหญ่นะนี่ดอกใหญ่มาก
อันนี้เวลาเขาสมบูรณ์เขาจะใหญ่มากเลย
กอเท่าไหร่นะ
อันนี้จะแปดร้อย
แปดร้อยลูกค้าจัดไปแล้ว
เพราะว่าต้นละสองร้อยสี่ต้น
อื
เนี่ยเขาจะใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ม นี่ฮะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูมุม
อ่า
ก็อ่าถือว่าเออนี่นี่เลยสวยสวยสวย
ค่ะ อันนี้เต็มเลยค่ะดอกเดี๋ยวให้ดู
เหลืองจันนะเหลืองจันลำไย
เขาเลี้ยงรากเดินแล้วค่ะนี่ดอกเพียบอย่างนี้ค่ะ
เนี่ย เนี่ยสวยมากแปดร้อยกอนี้
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นไซส์สองร้อยสี่ต้นค่ะ
อืม
เลี้ยงรากเดินแล้ว เนี่ยค่ะ
อ่านี่แวนด้าสวยๆร้อยแปดสิบนะ
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ มีสี่ต้นค่ะ
อ่าดอกลายสีเขียวขาวสีม่วงนะ
ไปไกล นี่จะเป็นม่วงค่ะ
นะ นี่ นี่
ชัด
สวยงามเลย
ๆมีสีเหลือง
เท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบทุกต้นค่ะ
ร้อยแปดสิบอ่าทุกต้นนะ นี่ เนี่ยสีเหลืองก็มีนะสวยงามมามาทางนี้
สวยค่ะ
นี่ ชุด
อันนี้พวกหวายดอกแคทค่ะตัวนี้จะหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ่า หนึ่งร้อยบาทหวายดอกแคทโอ้โหตัวข้างบนก็ดอกสวยนะ
จ้ะ อันนี้ไม้กลายค่ะเห็นไหมเป็นพวกไม้กลายค่ะอารีดังกายนี่แบบดอกตุ๊กตาค่ะ
อืม อ่า อืมเนี่ย สวยๆ แล้วก็ตัวนี้เป็น
ออเรนจ์กายที่ว่าสองร้อยแปดสิบ
ออเรนจ์กราย อ่าตัวนี้สองร้อยแปดสิบ
ค่ะ
นะ นี่ฮะ
ด้านนี้ก็
ดอกหอมเนาะ
ค่ะหอมค่ะด้านนี้ก็จะต้นละร้อย
อ่าหอมเนี่ย ต้นละร้อยนะเออ
จ้ะ อันนี้จะอยู่สองร้อยห้าสิบก็คือเขาเลี้ยงตากแดดมาแล้วค่ะ
โอ้โหรูลำใหญ่มากลำใหญ่ดอกใหญ่
ต้นเท่าไหร่คะอันนั้นหนึ่งร้อยบาทค่ะกอใหญ่ด้านนี้ค่ะแปดสิบสองต้นร้อย
อ่ะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณกิ๊กมากครับผมสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณน้าเล็กนะคะสวัสัดีค่ะ
บ